คุณแม่ก็วิ่งเร็วจังเลย ไป ไป เอา ต้องเกาะเหรอ เอาไหม วิ่งแล้วไม่รอแล้วผมไม่รอคุณแม่แล้ว โอ้ย ว้า ไอ้เหี้ยไอ้ถังเหี้ย ไป วิ่ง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  โอ้ โดด วิ่ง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  โดนโดนโดน ไปแล้วผมวิ่งแล้วคุณแม่อย่ามายุ่งกับผม ผมไปไอ้เหี้ยไม่ทัน ช้าเสี้ยวหวีเอง คุณแม่ก็รีบไปหน่อยนะ เสียงหัวเราะคุณแม่โคตรน่ากลัวเลย เอ้า ทำไมมันไม่ไปอ่ะ กดวิ่งแล้วนะเมื่อกี้เนี้ย โอ้สามมาถึงก้อนตรงนี้คุณไหม โอเค let's go ไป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  ทุกคนวิ่ง เอาอีกแล้ว ไอ้สองวิ่ง โดดลงไปแล้ว ลุยไปมือมามืออีกแล้วไป วิ่งขึ้นบนโจกยิงไปโอ้โหว่าแล้วนิดเดียวเอง ไป ทุกคนวิ่งวิ่งวิ่ง ลงลงลง ไปต่อ ผมว่า โอเคโอเคคน หนีรอดแล้วเหรอ มีประตูอุ้ยไฟกระพริบ มือสีฟ้า นี่มันห้องของคุณแม่นี่ อุ้ย เอาประตูเปิดตีเร็ว คุณแม่มาแล้ว โอ้ยมึงช้าจังวะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยคุณแม่ติดคุณแม่ติด โยกกันโยกโยกกันโยก โยกกันโยก
What have you done? It'll make me part of
โอ้ คุณแม่โดนดูดเข้าไปแล้วทุกคน คุณแม่โดนเครื่องบดดูดเข้าไปแล้วโอ้ ตัวแตกเลยทุกคน นี่ทุกคนเอ้ยเดี๋ยว ทุกคนมีมืออะไรอ่ะ ฮัลโหล นั่นจะเอาคุณแม่ไปไหน เอ้ย ประตูเปิดแล้วทุกคน คุณแม่ศพไปแล้ว อ๋อ นี่คืออะไรอ่ะ ลองเดินขึ้นข้างบนใช่ไหม อันนี้เรากระโดดเหรอ โอเค ทางนี้ใช่ไหม เอ้ยม้วนเทปสีดำทุกคน
Log code 08502. In relation, Experiment 1006, the prototype. A close call occurred this week in which he nearly breached containment. The prototype seemingly disassembled the digital alarm clock within his room and utilized the battery,
ตัวที่เอาคุณแม่ไป น่าจะเป็น Chapter 3 หรือเปล่าทุกคน น่าจะเป็น
along with several other components, to create a laser pointer, which he then fired into the security camera, disabling it.
ตัวที่ น่าจะเป็น monster อีกตัวใช่ไหม
These actions allowed him 28.3 seconds completely unmonitored. Once function returned to the camera, the room appeared to be empty.
เราก็ยังไม่เห็นตัวของคุณพ่อเลยใช่ไหม
One surveillance specialist went in to confirm his absence.
เห็นแต่ตัวคุณแม่
However, upon opening the door, she realized that the prototype had hidden in one of the camera's blind spots.
อุ๊ยเงาเลยวะ
The prototype attempted to escape through the open door. However, another surveillance specialist was able to remotely relock the door,
ผมก็ยังไม่เคลียร์เรื่องม้วนวิดีโอเลยนะ เดี๋ยวเอาไว้
despite the other specialist still being inside.
เก็บรายละเอียด
One casualty occurred.
คลิปหน้านะ ครับ เดี๋ยวผมจะมาไล่เก็บรายละเอียด
The prototype seems to possess an unprecedented level of intelligence beyond that of all other test subjects,
เรื่องวิดีโอแต่ละม้วน แล้วก็จะสรุปเรื่องวิดีโอให้นะครับ
as well as an alarming willingness to commit violence. Further suppression treatments will need to be enacted to ensure that no other experiments develop these qualities. Experiment 1170, Huggy Wuggy, remains the optimal outcome due to his sufficient intelligence paired with maximum obedience. End of log.
จบแล้วคนไปเราจะได้ออกจากที่นี่แล้วเหรอ นี่ไงเรา อ๋อ เราขึ้นมาอยู่บนด้านบนของ station นี่ทุกคน นี่คือชั้นลอยไง อ๋อ อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ย อ๋อ อ้าว นี่มันป๊อปปี้นี่ สวัสดีป๊อปปี้ ยัง ไง
Did you kill her? Good. I'll board the train.
ให้เราไป ที่รถไฟเหรอ
You need to leave.
มอยตามองขวางงั้นอ่ะป๊อปปี้ นี่มีโน้ตด้วยทุกคน นี่ก็โน้ตเหรอ แล้วนี่อะไรอ่ะ คันโยก ทำอะไรได้อ่ะ ไม่เห็นทำอะไรได้เลยทุกคน เราไปที่รถไฟหรือเปล่า แล้วป๊อปปี้ไปไหนแล้วอ่ะ โอเค ต้องลงทางนี้ปะ อ๋อเป็น ทางออก แค่เสียงประตูก็โคตรน่ากลัวเลย อันนี้ใช้มือ สีเขียวเปิด โอเค อ๋อนี่ไงเรามีคำใบ้ หมา กี้บุกี้แมวแล้วก็ Mommy Long Legs กดตรงนี้ใช่ไหม อ๋อ E ต้องเป็นหมา โอเคแมว Mommy Long Legs โอเค ต่อไปอะไรอ่ะ อ๋อสี แดงเหลืองแดงน้ำเงิน เดี๋ยวนะ แดงเหลือง แดงน้ำเงิน ใช่ไหม แดงเหลืองแดงน้ำเงิน เป็นรหัส 3 1 2 4เอ้ยไม่ใช่ กดผิด 3 1 2 4โอเคเรียบร้อยแล้วทุกคน แล้วไงต่อ ดึงคันโยกโอเค อ๋อรถไฟออกแล้วทุกคน รถไฟออกจากสถานีแล้วเราจะได้ออกจากที่นี่แล้วทุกคน โอ้ เราจะเดินทางออกจากที่นี่แล้ว บ๊ายบาย ทุกคนได้ออกแล้วนี่ไง ตรงไป ทางออก
I was so scared she'd put me back in that case.
เฮ้ย
But you saved me. You're perfect.
ป๊อปปี้พูดอะไรอ่ะ
Too perfect to lose. I'm sorry. I can't let you leave.
เอ้า เดี๋ยว
I've never met anyone like you.
นั่นมันทางออกนี่
<laughs>
ป๊อปปี้ไม่สลับ
Do you know how long I've been stuck in that case?
รางอย่างนี้
Well, too long.
ป๊อปปี้ทรยศทุกคน
I had so much time to think and reflect.
ป๊อปปี้ทรยศเราอ่ะ
Time to figure out exactly what I would do when free.
โอ้ my god
We'll set things right. Terrible things have happened.
เราให้เราไปที่ไหน อ่ะป๊อปปี้
But I know that whatever I need you to do,
ทำไมเธอทำแบบนี้
you are capable. We will.
โอ้ ไม่มีสัจจะในตุ๊กตาผีจริงๆ
What a
เดี๋ยวแล้วรถไฟจะไปไหนอ่ะโอ้ทุกคนลงไปข้างล่างอีกแล้ว ดูทางดิ อย่างน่ากลัวเลยทุกคน เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว โอ้ โอ้ย โอ้ย สัญญาณดึงเบรกมือ ต้องดึงใช่ไหม โอเคดึงแล้ว รถไฟจะหยุดให้เราไหมเนี่ย อุ้ยทุกคน รถไฟตกรางโอ้ย รถไฟตกรางทุกคน มีป้ายบอกด้วย เอาจบแล้ว อ๋อในที่สุด Chapter 2 ก็จบแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราต้องมาต่อกันใน Chapter 3 นะครับ ดูแล้วเนื้อเรื่องน่าจะ เข้มข้นไปมากกว่านี้แน่ๆเลยทุกคน ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องNaaYim555ด้วยนะครับ ใครอยากให้ เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิป ส่วนขยายของพวกวิดีโอแล้วก็โน้ตต่างๆนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องนายยิ้มด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ